สวัสดีค่ะพี่น้อง พักซ้อมแล้วสาวๆแม่ท่านั่งแต่ละคนนี่แหละเป็นกันเอง
ท่านั่ง
เรียวๆเป็นจั่งใดคะซ้อมมื้อนี้
สวัสดีค่ะ ตอนเช้าอะค่ะ ง่วงค่ะ แต่ตอนนี้ดีดค่ะ
ดีดแล้ว
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่ครูผึ้งเด้ครูผึ้งเป็นจั่งใด
ดีดแบบนี้ล่ะดีดแบบนี้ล่ะค่ะ วันนี้สนุกค่ะ เต้นม่วนค่ะ ฮ้องวู้วู้วู้
เออว่า ข้อยก็ว่าอยู่เขาเจ้าฮ้องอิหยังกันเขาฮ้องอั่น
แต่ว่าแม่นหนูฮ้องค่ะ พี่แดนเซอร์
<laughs> ห้องพี่
อ๋อ
ให้กำลังใจฮึบฮึบฮึบ
ห้อง
อ๋อเวลาเขา
ก็เลยม่วนจ้ะ
ฮ้องก็รู้สึกมีกำลังใจ
แม่นจ้ะ
แล้วก็มีแรงดีดด้วยเนาะ
แม่นจ้ะ ดีดตับตับ เพราะว่าได้รองเท้าใหม่จ้ะก็เลยดีดตับตับ
ใส่เบิ่งเอาอุ้ยรองเท้าโอ๊ย
ไปเอามาโชว์
ไม่ได้แม่ยังไม่เห็น
สูงแรง
อ๋อ
แม่อ๋อแม่ยังไม่เห็นค่ะ
แม่ยังไม่เห็นค่ะ
นี่เพิ่นไปออกรองเท้าใหม่เพิ่นพาเด็กน้อยไปซื้อเกิบใหม่
ถ้าแม่ดูคลิปอยู่แม่ก็เห็นด้วยเด้อว่าหนูซื้อเกิบใหม่เด้อแม่
เออติดลบติดลบแล้วไป บอกแม่เลยขอเงินเออเพิ่งจะวันอังคารวันพุธเองเนาะยัง
ติดลบแล้วค่ะ อันนี้
แม่อยากดูรายการเดินบัญชีไหมคะ
ไม่ถึงวันเสาร์เลย เอาแล้วเผากันแล้ว
ผู้นี้นางสาว
เผากันแล้ว เน่ๆคือสิกินแซ่บเนาะบ่ปากบ่เว้านำหมู่เนาะ
สวัสดี
Enjoy ค่ะ
เอ้ยมีความสุข
Enjoy วันนี้
นี่นะคะ แม่ก็พ่อบ่ต้องห่วงเด้อจ้ะที่ว่าเป็นไข้
วันนี้ไม่ได้แบบ
เออ
ที่พ่อบอกว่าพาไปโรงพยาบาลด้วยเดี๋ยวหนูพาไปศรีธัญญาแทนค่ะ
เอาเป็นหยังคือได้ไปศรีธัญญา
เพราะว่าสภาพน่าจะเป็นบ้าแล้วจ้ะตอนนี้
เป็นบ้า
ทุกอย่างก็
โอ๊ยเซาเป็นไข้ไปนี่คือดีแท้หงอยเอาเริ่มหงอยแล้ว
ตัวแล้ว
พอถามแล้วเริ่มหงอย
คาดว่าเอาตัวนี้เดียวไหมครับ
ดูเด็กคนนี้นะคะ
ทำไมคะเด็กคนนี้เป็นไรคะเขาเป็นจั่งใดเขาเต้นอยู่สูงสูงอยู่ชั้นสูงสูงเขาอั่นทันหมู่บ่ครูผึ้งอะ
อะไร
มันรู้สึกดีเลย
ตัวนี้
มันรู้สึกดีอยู่
นะ มันได้อยู่สูงแล้วมันบ่กดดันจ้ะ
เอ้ยอยู่สูง มื่อนี้ดีแปลกๆบ่
ใช่
ดีดญ้อนเสียงพี่เขาวู้วู้มันก็เลยม่วนจ้ะ
เออมันฮึกเหิมเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วคล่องยัง
ขนาดเราเบิ่งเราก็ยังม่วนนำ
ก็เลย enjoy enjoy enjoy
คล่องหรือยัง
คือบ่ร้องนำเขาคือบ่ร้องนำเขามันสิได้ม่วนปลดปล่อยปลดปล่อยพลังเรา
Enjoy ครับผม ร้องไม่เป็นค่ะ
เราไม่ร้องเพลงได้อย่างเดียว
ค่ะ
อ
คัน
กรีดไม่
า
ร้อง
เป็นค่ะกรีดไม่เป็น
ยังไงก็ได้กับตัวเราแน่นอน
เคี้ยวเคี้ยวให้หมดก่อนค่อยพูด <chuckles> ไม่ฟังไม่รู้เรื่องว่าน้องพูดอะไร
ว้าวน้องคอนแทคเลนส์
โอ้สวัสดีค่ะ
น้องคอนแทกเลนส์คืออะไรอะ
วันแรกเลยขึ้นรถ
คือ เออ
ถอดคอนแทคเลนส์บนรถเข้าตาตัวเอง
เออได้หายไปในเบ้าตาแต่มันหนูว่าน่าจะตกในรถนั่นแหละไม่อยู่ในตาหนูหรอก
เดี๋ยวๆๆ
อันนี้น้องเนเน่อันนี้น้อง
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
แก้มโอ้อันนี้น้องเน
เออ
อันนี้
เน่อันนี้น้องแก้มจำชื่อผิดคน
ไม่ค่ะอันนี้น้องเพลงค่ะอันนี้น้องแก้ม
นะ
อันนั้นน้องหนึ่ง
ไม่นี่น้องลูกชิ้นค่ะ
เฮ้ย อันนี้น้องหนึ่ง
แกล้งกันแล้ว
พ่อว่าหนาคือลูกชิ้นมาจ้ะ
เดี๋ยวๆๆ
ฮะว่ายังไงก็
ลูกชิ้นเอ็น
ขอฉายาลูกชิ้น อันนี้ฉายาอื่นค่ะ
ยังก่อนนักร้องสาว
อันนี้นักร้องสาวค่ะ
นักร้องสาวหน้าเหมือนอึ่ง
เอ้า
ดารา
นั่งรถนี่จะพาไปไหนกันนี่
ไปแว้นค่ะ
ไปค่ะ ไป
ผู้ใดตั้งชื่อให้ฉายาบ่หั้นแหม
ไป
สั่งกันเอง
ทุกคนเดี๋ยวก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆแล้วมาอยู่นี่
เบิดละ
แม่น
อยู่ดีกินดี
ปานนั้นว่าเต้นหลายสิผอมพะนะ
บ่ได้มาจอยเลยค่ะมา
ไม่ได้พร้อม
มีแต่
อ้วน
นี้ขนาด
คนอ้วน
ว่าอ้วน
นี้เพิ่นบ่
ขึ้น
ผู้ใดเอิ่นข้างสองสัตว์เหรอ
ได้พ่อจ้ะเพราะว่าพ่อจำมั่ม
พ่อจำม่ำเพิ่นเอิ้นตาฮักตาฮักเอิ้นพี่มาหาพ่อจำม่ำพะนะพี่น้อง
เนเน่กินอะไร
อย่าเพิ่งไปดูเอ็นดูกล้องก่อน
เนเน่กินอะไร
แกตะลุกค่ะ
กิน
หมุนแล้วค่ะ
เหลือแต่วิญญาณและแคนตาลูป
วันนี้คิดถึงก็เลยอยากมาถ่าย
กินแซ่บอยู่ผู้เดียว
อะไร
คิดถึงลูกๆ
เดี๋ยวๆเฮามาทางนี้เฮามาทางนี้ เฮามาทางนี้ สองสาวนางเงียบเหงาเฮามาคุยเป็นนาน
อ่า
เป็นยังไงเป็นยังไงซ้อมเต้นมา2สัปดาห์เอ๊ยเกือบเดือนแล้วไหมนี่
ใช่ค่ะจะเดือนแล้ว
ไม่ได้ใส่นะ
เออเป็นจั่งใดพัฒนาการเรารู้สึกมั่นใจเจ้าของขึ้นขนาดใด
คิดยังไง ลงตัวแล้ว
ดีกว่าแรกๆค่ะ
7 เดือนละ
ดีกว่าแรกๆก็ น่าจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นั่งแล้วคล่องแล้ว
สนุกกับมันไหมในสิ่งที่เราทำอยู่
เอาอย่าแนมหนากันเนี่ย
<chuckles>
สนุกค่ะ
อ้าวคือเป็นบ่กล้าตอบมันมีอิ
หนากันแนม
สนุก
หยังในใจเออ
นั้น
ผ่านมาได้ด้วยดี
สนุกค่ะ
คิดว่า
ให้สนุกกับงานเป็นกำลังใจให้
นึกว่าที่แรกนึกว่าจะมีคนคอ
มีโอกาสสิย้ายเข้ามาอยู่หอพักนำหมู่บ่นี่
แต่ว่า มันก็มีบ้างเนาะ
มีคนคอมเมนต์มาถามว่าน้องเดียได้ย้ายไปหอใหม่กับเพื่อนไหมว่าซั้น
ความ ว่าเรา ท้อหน่อย
อ๋อต้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะน่าจะ
แต่ว่า สุดท้ายมันก็ต้องผ่านไปด้วยดี
เปิดฤดูกาลก็จั่งสิเอาของมาไว้
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามของความสำเร็จ
เออ ต้องเบิ่งก่อนเนาะแต่ว่าช่วงซ้อมอาจสิบ่ได้มาอยู่เนาะเออก็คือน้องเดียก็อยู่ข้างนอกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาถามเออเนาะเราเดะบัดนี้
กินข้าวกินน้ำยัง
ส่วนน้องกิมอยู่นี่แหละค่ะ
แต่น้องจิมอยู่นี่แหละค่ะน้องจิมสนุกไหมคะ
ก็ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยค่ะ
สนุกทั้งเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละเนาะแต่ว่าก็ สนุกเออแล้วก็สู้เนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เป็นลงคลิปนี่แหละคนจะกินเนื้อย่างเนื้อย่างเนื้อย่าง
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินเองเดี๋ยวมันก็ม่วนไปนำอันนี้เองอุ๊ยวันนี้
กำลังอยู่ ในช่วงปรับตัว
เริ่มมีเสียงกรี๊ดกร๊าด
ม่วนญ้อนมีเสียงกรี๊ดบ่เออฮึกเหิมเนาะ
<laughs> แม่น มันเป็น energy เวอร์
Energy เวอร์เลยอยู่กับพี่ๆ Energy เวอร์ก็
ทุกคนใช่ไหม
ยืนหยัดต่อไปอย่าฟ้าวถอยท้อได้แต่อย่าถอยก็คือว่า
แต่ว่ายังติดต่อไม่ได้เนาะ
ถอยไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆมันอยู่ในช่วงปรับตัวอยู่อาจจะแบบ ยากนิดหนึ่งอิหยังจั่งซี้ก็
ต่างคนต่างไปเนาะ
นั่นล่ะอดทนสู้สู้
มันจะไปที่เก่าแหละ
เป็นกำลังใจให้
ไปไทยแค่นี้
เป็นห่วงแต่น้องเดียนี่แหละเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นอยู่ไกล
ก็ดู
เออ
ไทยชลบุรีแล้วก็กทมบาง
เอาอันนี้ครูให้พักจักนาทีนี่
10
กลับมา
10 นาทีโอ๊ยได้พอถ่ายอยู่
ค่ะ
ที่
คลิปหนึ่ง
ว่ามันเลย10แล้วบ่
ได้ข่าวว่าวันนี้
โดนแล้วเนี่ย
เพิ่งจะมากันเองใช่ไหมวันเนี้ยเริ่มซ้อมประมาณ6โมงบ่6โมงทุ่มหนึ่งบ่มื้อนี้ทุ่มหนึ่ง
6 โมง ผมมัน6 โมง ไม่เขามา6 โมง
อืม มาไลฟ์สดก่อน
แต่ซ้อมจริงๆก็ทุ่ม
เออแต่ละมื้อแต่ละวันกลับไปนอนหลับสำบายบ่
สำบายค่ะกินข้าวแซ่บ
เออ กินข้าวแซ่บพร้อมผู้ใดก็ว่าเต้นสิผอมบ่เป็นตาผอมเนาะ
แม่น แม่นแฮ่งอ้วนเพราะว่ากินข้าวแซ่บเมื่อยแฮ่งกินบัดนี้ว้า
มี
เมื่อยมันก็หิวเนาะ
ให้อ้วนแหน่เถาะเราน่ะ ผอมหลาย ให้มันอ้วน อืมเป็นตากลับไปนอนหลับฝันดีอยู่ดอกอันนี้ว่าเข้าหอใหม่เป็นตาหลับก็หลับเดะ
โอ้ยสบายเลยค่ะ
เมื่อย
ลมโกกเย็นมากตอนกลางคืน
ลมเอียงก่อน
ลมหยังก็
ลมโกรก
ลมโกรก
โกรกลมมันพัดเข้าหน้าต่างเย็น
เออนอนสำบาย
ลมโกก อย่าแซว ต้องมานอนด้วยกันละ
เสียเดี๋ยวหาหนูมา
ได้ พอแล้วนะพอแล้วนะ
เก็บเสื้อผ้ามานอนจักคืนมานอนลองเบิ่งแล้วหาติดใจเออมานอนหอนำหมู่
นอนนี่ค่ะยังกังเว้นนอนแซ่บหลาย
เออ
เราแซ่บไรใคร
นั่น ครูเรียกแล้วครูเรียกแล้วไป
เรียกแล้ว
ศิลปินทุกคนนะครับเนาะ
ครูเอิ้นขึ้นเวทีแล้ว
ที่อยู่ในสังกัดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับวงคณะเพชรลำเพลิน
เป็นกำลังใจให้น้องๆมาแต่ไสนี่
OFFiCIAL หรือจะเป็น
ครับผม
ลำเพลินครับตอนนี้กำลัง
ครับผม บักหลิวบักหลิวครับผม บักหลิวครับผม
มานะครับเนาะ
เอ้า ครูเอิ้นบ่ไปตินี่
เพลงผู้ชายจ้ะ
เอาเพลงผู้ชายเอ้าเราบ่แม่นผู้ชายบ่
เอ้าอันนี้ไม่ได้เต้นกับเขาแล้วนี่
ไม่ได้เต้นค่ะแต่ว่าลักเต้นอยู่หลังร้านอยู่เดะ
เป็นอะไร รักเต้นอยู่หลังงานนะบอก
เอออยากขึ้นนำหมู่อยู่
ลองเพลงอย่างปกติ
ปกติเต้นอย่างเดียวค่ะบ่ร้องค่ะ
บ่ลองแม่นบ่
<chuckles> อย่าเหมือนว่าเด่นสิ <chuckles>
ใจเย็นๆเด้อคุณครูขออีกหน่อยหนึงก่อน
อีกหน่อยเดียวและอีก20วิค่ะคุณครูค่ะ บ่แม่นผู้ชายติเขาคือเอิ้นบักขิมบักแก้มบักเนเน่อยู่บักผึ้งนำเขาอยู่บ่
เอ้า พี่ต้นหลิวครับ
เปิดวงนี่น่าจะหล่อเลยค่ะ
ไม่ได้คุยกันหลายวันเลยไม่ได้คุยกันเกือบเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะเนี่ย
รอเลยเหรอ โอ้โฮหนวดออก
ครูพึ่งเรียบร้อยค่ะไม่ใช่บักค่ะ
ไม่ได้เข้ามาหาเลย คือมีแต่เดินผ่านกับเดินผ่านเป็นยังไงบ้าง
ทำไม
สบายดีบ่
อย่าคำแห้งดิ
เอา
กูอย่าคำแห้ง
หรือเปล่า
นั่นมีม
เห็นไลฟ์สดมินิ
เออไปจอบเบิ่งคือกันติ
น้อยๆโอ้ยผมดูทุกช่องทางผมเคลื่อนอะไรเคลื่อนไหวนี่ผมคือดูทุกอย่าง
สุดยอดเลย มีโทรศัพท์10เครื่องไหม
แม้แต่คุณหายใจ
ดูไหม เอ้าทำไมไม่ดู
คุณหายใจผมยังรู้เลย
<chuckles> ดูการเคลื่อนไหว
คุณหายใจผมยังรู้เลย
หายใจหรือยัง
เออ
คุณหายใจตลอดเวลาถ้าคุณไม่หายใจแสดงว่าคุณไม่อยู่
เออถูกต้อง โอ๊ยไปดีกว่าคลิปนี้
ทำไมผมจะไม่รู้ว่าคุณหายใจอยู่ อะไร
แม่ เราจะแกล้งกันแบบนี้ไม่ได้
เด็กน้อย
ปักเป้า
ครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้ครูพึ่งยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตา
เออมื้อนี้อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ
สดชื่น สวยขึ้นทุกคนครับ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะคะพ้อกันคลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์
อยู่ยิ่งนานยิ่งสวย สวยอะไรรู้ไหม
ยิ่งนานยิ่ง
ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง
ตื่นสวย
เหล่อะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่